สวัสดียามแลงครับพี่น้องหลังจากเลิกงานแล้ว ที่พาพี่น้องมาเบิง สวนผักครับพี่น้อง ที่เห็นอยู่นี่ก็คือ ผักกะหล่ำครับพี่น้อง อายุประมาณ สองเกือบเดือนครับพี่น้องเกือบเดือน นี่ครับ นี่ เริ่มห่อแล้วครับพี่น้องนี่ นี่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  สุดยอด ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยทุกสัปดาห์ครับพี่น้อง ทุกวันอาทิตย์วันเสาร์ครับพี่น้องผมจะใส่ ครั้งหนึ่ง แต่มันก็สิมีรุ่นเดียวกันที่ บ่งามครับพี่น้องนี่ อันนี้คือรุ่นเดียวกันครับพี่น้อง นี่ นี่บ่เป็นหยังครับพี่น้อง แต่ว่ารุ่นเดียวกันนี่ โอ้ ใหญ่เสียเหลือเกินครับ นี่ อันนี้ผมบ่แน่ใจว่า ใบเพิ่นเป็นหยัง หรือเป็นเพราะว่า ผมเอาน้ำส้มควันไม้มาฉีดหรือเปล่าครับ ใส่เกินอัตราหรือเปล่าใบเพิ่นเลยมีรอย นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง เริ่มสิเป็นหัวล่ะ นี่ครับพี่น้องเป็นหัวให้แน่แม่ ปลูกครั้งแรกเลยครับนี่ นี่ มีเขาโค้งล่ะนี่ครับนี่ นี่ สุดยอดพี่น้อง อืม เห็นแต่ คนอื่นเขาปลูกกันครับพี่น้อง ว่าเป็นหัว นี่ เดี๋ยวจะให้เบิ่งอีกแปลงหนึ่งได้ครับพี่น้อง ทัดกันครับทัดมาอีกแปลงครับพี่น้อง โอ้ งามบ่คอยคือกันนี่ เขียวขจี แม่นยอดหรือแม่นหัวผมก็บ่แน่ใจครับพี่น้อง เขียวไปหมดเลย แปลงนี้ผมสิเคยถ่ายให้เบิ่งผมปลูก กวางตุ้ง ดอกครับพี่น้องกวางตุ้งดอก พอดีเก็บเกี่ยวแล้วก็ ลงกะหล่ำต่อเลยครับพี่น้อง นี่ แต่ว่าตรงนี้บ่แน่ใจว่าเป็นหยัง ใบเพิ่นคือหัก สีดน้ำแห้งไปหรือเปล่า แต่ก็บ่เป็นหยังเพิ่นบ่ตุย ก็ยังได้คือเก่าบ่ต้องไปแตะเพิ่น แต่ก็มีแมงอิหยังดำๆนี่เพิ่น พี่น้องนี่ อืม อืม ใบกะ มีแมงดำๆอันนี้คือเป็นกระตูดกระเต่าเนาะนี่เนาะ นี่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  นี่ครับพี่น้อง ปลูกแบบธรรมชาติเนาะครับเนาะ สวยงาม นี่ครับพี่น้อง เป็นลักษณะจั่งซี้เพิ่นสิเป็นหัวให้บ่ เห็นผู้อื่นปลูกคือจั่งตั้งกอเตี้ยๆอันนี้คือสูงแท้ มันสิเป็นกะหล่ำหรือเป็นหยังพี่น้อง รอชมเด้อครับเด้อ ว่าสิเป็นแนวใด นี่ครับพี่น้อง ได้กินจัก ห้าหัวสิบหัวนี่ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จแล้วครับพี่น้อง ปลูกครั้งแรกเนาะครับเนาะ โอ้ รอชม อัปเดตเรื่อยๆครับพี่น้องนี่ นี่โอ้ยตาสะอ่อนพี่น้อง ถัดมาอีกข้างครับพี่น้อง ก็จะเป็นถั่ว อันนี้เขาเอิ้นว่าถั่ว ถั่วอิหยังเกาะ ที่ชาวเขาเขาปลูกกันครับพี่น้อง ผมก็บ่แน่ใจ ออกกำลังออกดอก ออกฝัก อืม ขึ้นเครือแหน่ ส่วนมากเพิ่นสิบ่มักขึ้นเครือครับพี่น้อง จับขึ้นเครือหลายรอบละ บ่ขึ้นจักเที่ย ปลายก็หักแล้วนี่ ยอดก็หักเป็นเพราะอะไรนี่ อืม ปล่อยให้ไปธรรมชาติ อยากขึ้นก็ขึ้นบ่ขึ้นก็อย่า โอ้ ใบคือสีบ่เขียวเนาะ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ งามแน่บ่งามแน่ ตาม ปลูกแบบ อินทรีย์อินทรีย์พี่น้อง ก็มีปุ๋ยเคมีนำแล้วว่า นี่ก็ผักกะหล่ำครับพี่น้อง มันเหลือก็เลยเอามาลงนี่นำ มีพริกด้วยครับนี่ครับ มีพริก นี่ครับบักพริกแกง งามอยู่ งามแน่บ่งามแน่ล่ะครับ นี่ครับพี่น้อง อันนี้ผสมเลยครับพี่น้อง สูตรผสม อ่า